เปิดประวัติคุณพ่ออนุสรณ์พ่อของแอฟ ทักษอร สุดยอดคุณพ่อที่ไม่ธรรมดา ก่อนอื่นทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง หลังนางเอกสาวแอฟ ทักษอรต้องสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งรักษาตัวมาเป็นระยะเวลานาน โดยเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมณวัดธาตุทอง มีเพื่อนร่วมวงการบันเทิงไปแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากสำหรับคุณพ่ออนุสรณ์นั้นเป็นสถาปนิกชื่อดัง ผู้ก่อตั้งบริษัทออกแบบ Abstract Limited เพราะคุณพ่อเป็นสถาปนิก แอฟ ทักษอรจึงเคยให้สัมภาษณ์ว่า เธออยากเรียนคณะมัณฑนศิลป์ ถึงขั้นไปเรียนวาดภาพเลยทีเดียว ในส่วนของคุณพ่ออนุสรณ์นั้น เป็นคุณพ่อที่อบอุ่นมาก ดูแลลูกสาว2คน แอฟ ทักษอร และแอมอมรวันด้วยความรักและความอบอุ่น แม้จะเลิกรากับภรรยาเก่าและสมรสใหม่ แต่ความสัมพันธ์และมิตรภาพยังคงรักษาความเป็นครอบครัวได้อย่างน่ารักและอบอุ่นเป็นที่สุด ทั้งนี้เมื่อวันที่คุณพ่ออนุสรณ์ได้เป็นตาตาของหลานๆ ก็เห็นโมเมนต์ของคุณตากับหลาน บอกเลยว่าเป็นภาพที่ละมุนอบอุ่นเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นภาพที่คุณตาอ่านหนังสือนิทานให้น้องปีใหม่ และหลานสาวอีก2คน หรือเป็นภาพที่หลานๆไปเยี่ยม และให้กำลังใจคุณตายามป่วย เห็นแล้วอบอุ่นหัวใจมากๆ